มื้อนี้ทอผู้เฒ่าพาเที่ยวมาเขตติดต่อระหว่างจังหวัดมหาสารคามกับจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้อง บริเวณนี้เขาเจ้าเอิ้นว่าอ่างเก็บน้ำห้วยแอ่ง อยู่ในเขตตำบลห้วยแอ่ง อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามครับ ถ้าเลยไปทางพี้หน่อยหนึ่งก็จะเป็นจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วครับ เป็นเขตติดต่อกัน นี่ครับ อ่างเก็บน้ำห้วยแอ่ง บริเวณนี้ก็คือหม่องให้น้ำมันล้นออก น้ำหลายครับ ไหลลงไปทางพุ้นเป็นห้วยแอ่งครับ ก็ถือว่าเป็นอ่างเก็บน้ำที่ใหญ่เติบอยู่ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายๆ แล้วครับ อยู่ทางคูอ่างนี่ครับ ลาดยางให้สามารถสัญจรไปมาได้ นี่ครับ หม่องท่อระบายน้ำอีกหม่องหนึ่ง เพิ่นก็ลาดยางให้ดีอยู่ครับ สัญจรไปมาได้สะดวกสบาย ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงก็มาจ็อกกิ้งออกกำลังกายได้ มีอาคารฝั่งน้ำ ถ้ามาฝั่งตะเวนออกนี่ขึ้นอำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ ส่วนฝั่งตะเวนตกที่เฮามาว่าหั่น ขึ้นอยู่กับตำบลห้วยแอ่ง อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม ธรรมชาติยามนี้ของไทยอีสานก็นาถืกเกี่ยวออก เหลือแต่ตอซัง ไทบ้านก็เอางัวมาล่าม ถนนทางเข้าอ่างเก็บน้ำห้วยแอ่งก็เป็นถนนตามคลองส่งน้ำนี่แหละครับ เข้ามา เป็นคลองส่งน้ำที่เพิ่นเฮ็ดมาจากห้วยแอ่ง เพื่อที่จะระบายน้ำให้กับเกษตรกรใช้ในการเกษตร เห็นถมดินอยู่ข้างหน้านี่คือบริเวณที่เพิ่นสิสร้างทางรถไฟความเร็วสูง จากอำเภอบ้านไผ่ผ่านมาบรบือ เข้ามหาสารคาม มาบริเวณนี้คือจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วครับ เลื่อยออกไปพู้น จังหวัดมุกดาหาร แล้วก็สิเลี้ยวไปนำแม่น้ำโขงพู้นล่ะ ไปสุดท้ายที่จังหวัดนครพนม ถนนเชื่อมระหว่างจังหวัดมหาสารคามกับจังหวัดร้อยเอ็ดครับ เส้นนี้ ออกทางซ้ายไปมหาสารคาม กลับหลังไปจังหวัดร้อยเอ็ด ปะ ลาก่อนห้วยแอ่ง เดินทางท่องเที่ยวต่อไป ถ้าผู้เฒ่าสิพาไปเที่ยวไปเบิ่งอีหยังหม่องใดอีก ติดตามเบิ่งคลิปต่อไปครับพี่น้อง พ้อกันใหม่ครับ